โดนเลยครับ อันนี้ครับไม้เดียวเลยนะครับ โดนเลยครับ ยักษ์ยางเหมือนเดิมนะครับ เหนื่อยครับ อันนี้เป็น ร่องทิ้งน้ำเข้านะครับ ก็ ฝนมันตกแล้วน้ำมันค้างนะครับ โอ้โห กัดเน้นๆทรงไส้เนียนๆเลยครับนี่ครับ มิดเลยครับ มองไม่เห็นเหยื่อครับ แป๊บหนึ่งนะ ทำความสะอาดก่อน <laughs> นี่ครับ ยักษ์ยางตัวเดิมนะครับ ม่านครับตัวนี้ body เหนียวมากครับ ก็ ใช้งาน action ดีตามธรรมชาติครับปากเคี้ยวๆไงโดนแน่นอนครับนี่ครับ ยังไงก็ฝากผลงานด้วยครับ ยักษ์ยางแก้คันนะครับ ตอนนี้มีกิจกรรมนะครับ ใครซื้อยักษ์ยางแก้คันไป ทำคลิปลง TikTok นะครับ แล้วมียอดวิว 50,000 วิวขึ้นไปเนาะก็จะมี กิจกรรมแจกคันยักษ์ทองและรอกทศกัณฐ์นะครับ ยังไงก็ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ กับยักษ์ยางแก้คันครับใครไม่มีรีบ จับจองครับ มาทำคลิปครับร่วมสนุกกันครับ มูลค่าหลายบาทนะครับ ครับฝากผลงานด้วยครับ ยักษ์ยางแก้คันมีตัวไงโดยแน่นอนสุดยอด